รอบการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละพันรอบที่ 3 วันที่ 3 ตุลาคมนี้ ใครมีสิทธิ์จะได้บ้าง เดี๋ยวปุ๋ยจะเล่าให้ฟังนะคะ มีพี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะเลยสำหรับรอบนี้ ผ่านประชาคมวันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 18 เงินจะเข้าวันไหนนะคะ พี่น้องต้องผ่านการประชาคมอย่างที่บอกทุกคลิปเลย อย่างที่ 2 ก็คือ ถ้าเกิดผ่านประชาคมก่อนวันที่ 26 กันยายน ซึ่งจะเป็นรอบตัดข้อมูล โดยกรมส่งเสริมการเกษตร จะเป็นผู้ตัดข้อมูลภาพรวมทั้งหมดสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าว และผ่านการประชาคม เพื่อเตรียมจัดส่งให้ ธ.ก.ส. ในรอบที่ 3 คือวันที่ 29 กันยายนนะคะ จากนั้นจะเป็นการโอนวันที่ 3 ตุลาคม และพี่น้องก็สงสัยสำหรับพี่น้องบางท่านอาจจะผ่านประชาคมระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้ตัดข้อมูลไปแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัดข้อมูลเราตัดวันที่ 26 ส่ง 29 สำหรับใครที่ตัดไม่ทัน 26 ก็อาจจะต้องรอเป็นรอบหน้านะคะ สำหรับคนที่ตัดทันก็จะถูกส่งในวันที่ 29 และก็เตรียมรับการโอนเงินในวันที่ 3 ตุลาคม และสิ่งที่พี่น้องต้องเตรียมให้พร้อมก็คือ เตรียมบัญชีของเราให้พร้อมสำหรับรอรับเงินที่จะโอนไร่ละ 1,000 บาทในรอบที่ 3 นี้ เพราะถ้าเกิดเราโอนไม่สำเร็จในครั้งนี้ก็จะเสียโอกาสไปอีก 15 วัน ก็จะต้องไปรอโอนวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ดังนั้นเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับพี่น้องที่กำลังทยอยผ่านการประชาคมเรื่อยๆ ก็ขอให้รอตามรอบ ใจเย็นๆ ได้แน่นอนนะคะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงค่ะ